สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับก๊อบแก๊บจัดให้ วันนี้ จะพาไปกิน กระดูกอ่อนหมูผัดตะไคร้นะครับ ก็กระดูกอ่อนวันนี้ก็ซื้อมาหนึ่งกิโลค่อนข้างที่จะซื้อมาเยอะหน่อย นะครับ แล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูด วันนี้เราจะผัดด้วยพริกแห้งนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเขาไปตำพริกก่อนนะครับ ครับก็ เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันเนาะ แรกเลยตั้งกระทะร้อนแล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ นี่ก็จะสั่นๆตามสเต็ปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขาตั้งกล้องเราหมดอายุแล้ว น้ำมันร้อนแล้วก็ พริกที่โขลกไว้นะครับ วันนี้ก็เป็นพริกแห้ง ก็จะจามฮัดคิวฮัดคิวกันหน่อยงานนี้ แล้วก็ตามด้วยหมูของเราไปเลยนะครับ อย่ารอช้า หมูเราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ ไม่ได้ทำหมด เดี๋ยวเราผัดให้หมูเรา สลดนะครับ ก็ หมูเราประมาณนี้เราก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะต้มไว้ ให้น้ำเนี่ยแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนปรุงรสเลยนะครับ ครับพอน้ำเราแห้งได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเนาะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากมายครับนี่น้ำมันหอย ใส่ลงไป ซอส ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเนาะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนิดนึง แต่วันนี้จะมีทีทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดของเรานี่ น้ำปลาร้า ใส่ไปด้วยนะครับ ใครไม่ใส่เราใส่ชีวิตนี้ขาดปลาร้าไม่ได้เนาะ ตามด้วยผงชูรสครับ โอ้ยลำบากนิดนึงวันนี้ ขาตั้งกล้องคู่ทุกคู่ยากก็มาพังซะวันนี้ เฮ้ย เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ มาใส่ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็จะให้อารมณ์หอมตะไคร้มากเลยนะครับ ใครยังไม่เคยกินก็ต้องลองไปทำกินดู ก็จะอารมณ์คล้ายๆว่า กินเหมือนๆนะเหมือนแต่ไม่ใช่เหมือนไก่ใต้น้ำอะไรมาเนี่ย กลิ่นรสชาติเหมือนกันเลยแหละ แต่อันนี้มันเป็นหมูผัดตะไคร้เนาะ ครับเท่านี้ ก็ ก็กินได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยเนาะ ครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วเนาะ สำหรับ กระดูกอ่อนหมูผัดตะไคร้ของเราเนาะ อันนี้จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องดื่มก็ได้เนาะ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวก็ดี สำหรับคลิปนี้ก็คงจะร่ำลากันไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะสวัสดีครับ